ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนอากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะ ถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็ห่มผ้าอุ่นๆ แล้วดูป๋า Reaction Animation vs Minecraft EP 32 เห็นว่า EP 33 มาแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นจัดให้ต่อแต่ตอนนี้มาต่อ EP 32 ก่อนเลย กำลังกินกัน เบื่อจริง ไม่เอาแอปเปิล นี่โอ้ไม่ เค้กอีกแล้วเหรอ เค้กที่เคยชื่นชอบ ก็กลายเป็นแค่อาหารที่ไม่มีรสชาติ ช่างหอมจริงๆสิ่งนั้นคืออะไร นี่งกเหรอ นี่เอาสูตรนี้ไปทำ สูตรราเมงนูเดิล ซดทีหมดชาม ซดทีหมดชาม สอนทำ ใส่เห็ดใส่ผักลงไปเพื่อต้มน้ำซุป โอ้ย บ้าจริง ออกมาเป็นตัวเลย ทำแป้งราเมง ว้าว โอ้โห ทำไมทำอาหารเก่งจังสีฟ้า เอาละเชิญชิม โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย มันอะไรกัน ไม่อยากจะเชื่อเลย ว้าว ถ้าเอาสูตรนี้ไปให้วิลเลเจอร์ล่ะ อ๋อเขาเจอสูตรจากตอนที่ กำลังทำของให้วิลเลเจอร์ ในบ้านหลังนั้นจะต้องมีสูตรอีกเยอะแน่เลยโอ้โห มาเรามาตามหาสูตรลับกัน โอ้ย โอ้ย วิลเลเจอร์หมู่บ้านนี้สู้รบแล้ว ไม่ยอมเป็นทาสอีกต่อไป นี่มีสูตรอาหารอีกไหมฉันต้องการสูตรอาหารน่ะ โอ้ทางนู้นเลยชี้ไปทางเดียวกัน โอเค ในบ้านหลังนี้ จะมีสูตรอาหารอยู่ โอ้โหหิว หิวแล้วโอ้ นี่ การสูตรอาหารน่ะเอ้ยเอาไปได้ยังไงเนี่ย นี่มันสูตรลับจากตระกูล นารูโตะเลยนะ <laughs> ตระกูลนารูโตะ พูดอะไร โอ้ดูน่ากินนะ โอ้ยอย่าตะกะอย่าตะกะกันไอ้นี่ไม่ได้จัดโต๊ะไว้ให้พวกนายนะ ถึงแม้ว่าพวกนาย จะเป็นผู้มีพระคุณต่อหมู่บ้านนี้ก็ตาม อ่ะ อย่าให้ใครเห็น นี่คือ Master Cookbook ทุกคน คราวนี้แหละเราจะได้กินของอร่อยกันทุกวันทุกคืนไม่ จะต้องหาอะไรมา trade นะ อ้าว <laughs> แฮมเบอร์เกอร์โดนัทแล้วก็ไก่ทอด ไม่มีสักอย่างเลยอ่ะเพราะเขาทำไม่เป็นนี่ในเมื่อไม่มีสูตรทำอาหารน่ะ เอาสิ่งนี้แทนได้ไหม ไม่ได้ฮะ ของสิ่งนี้ต้องแลกด้วยอาหารเท่านั้น อ้าวเอาละเริ่มเหลี่ยมแล้ว เหลี่ยม ไม่ได้ด้วย เล่ห์ก็ต้องได้ด้วยกำลัง โอ้ยทำไมกุ๊กโหดจังวะ กุ๊กโหดใช่ไหม กุ๊กโดบยามาไม่ โคตรเก่ง โอ้ยโอ้คิดดู5-1สู้ไม่ได้ บ้าแล้วโอ้ไม่ ถ้าแพนเค้กก็ยังพอมีใครมีแพนเค้ก โอเคเรามีแป้ง โอเคออกมาทำข้างนอก เขาจะทำแพนเค้กกัน ทุกคนทำไม่เป็นเลยเหรอ คือมีแต่พี่ฟ้าคนเดียวที่ทำเป็นใช่ไหม <laughs> ดูอย่างใจจดใจจ่อ โอเค อ้าว ไม่ใช่น้ำเฉยๆ ต้องเป็นน้ำที่ผสมแป้งและไข่ได้อย่างดี อันนี้น้ำน้อยไป เมื่อกี้น้ำเยอะไป ว้าว perfect นี่ perfect เรียบร้อย อันนี้คืออะไร ไซรัป อ๋อ อุ้ย โอ้ทำได้เยอะมากนะ โอเค พอเราได้แพนเค้กแล้วเราก็ต้องเอาไป บ้าไม่ได้ของกิน เรามาเพื่อ cookbook ต้องเอาไปแลก <laughs> อย่าเพิ่งกิน <laughs> ท่านอาจารย์ดูสิพวกเราทำอะไรมา ไหนขอดมไหนขอชิม ถือว่าผ่านนะ ได้อะไรเนี่ย เม็ดอะไรสักอย่าง เม็ดอะไร อ๋อเม็ดไอ้นี่เม็ดมะเขือเทศ โอเค พิซซ่า พิซซ่าก็ต้องมีมะเขือเทศ มีแป้ง มีชีส แล้วก็มีเนื้อสัตว์ ประมาณนี้นะมิสพิซซ่าเนี่ย โอเค เขากำลังจะปลูกมะเขือเทศ เป็นส่วนผสมหลักในการทำพิซซ่า โอเค อันนี้เขากำลังจะทำซอส ส่วนผสมต้องลงตัวเป๊ะ ส่วนนี้ก็คือ แป้งพิซซ่า นวดได้เป็นแผ่น เซียนจัด นะ tomato sauce อ่าฮะ ใช่ มีชีสด้วย เห็นไหมต้องมีชีส ว้าว โอเค มีเนื้อสัตว์นะ เป็นไง อ๋อนี่หน้าผัก นี่อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย พิซซ่า เตรียมพร้อมที่จะอบได้ โอเค พิซซ่ามาแล้วท่านอาจารย์ ทำได้ดีนี่นาพวกนายมีพรสวรรค์ อันนี้คืออะไร อ๋อ ของทอดก็ต้องใช้น้ำมัน ตอนนี้เรามีน้ำมันและเราก็จะทอด เฟรนช์ฟรายทอดไก่ทอด แล้วก็โดนัทก็ต้องทอดเอานะ อะไรนี่ เอ๊ะ โอ้ คือชอบหรือไม่ชอบ <laughs> คือเมื่อกี้ชอบหรือไม่ชอบ น่าจะชอบแหละ พี่เหลืองจะทำหน้าที่ทอดไก่ ส่วนพี่เขียวจะทำหน้าที่ทอดโดนัท เป็นไฟเป็นหน้าที่ของพี่แดง อ๋อนี่เบอร์เกอร์ไง ว้าวเซียนเซียน เซียนมากนี่ เขาทำเป็นทุกอย่างเลยนะแก๊ง Stickman นี่ ไม่ว่าจะอะไรก็ทำได้หมด โอเคเรียบร้อยได้เบอร์เกอร์แล้ว โอเคโดนัทก็โอ้ ไม่เฮ้ยไม่ โอ้อู้อู้อ้าว ชิปเป๋งโอ้ ไม่จะมาเผาบ้านเขาเหรอ <laughs> เอาน้ำมาสะเฮ้ยทุกคนจริงๆนะถ้าเกิด ไฟลุกน้ำมันอย่างเงี้ยห้ามเอาน้ำเทใส่นะครับ ฟู่เลยนะอันนี้เป็นความรู้นะห้ามเด็ดขาดนะครับ ต้อง อันดับแรกเลยเดี๋ยวขอ stop ก่อนเพราะอันนี้ความรู้จริงๆนะสมมุติว่าเราทอดอะไรอยู่แล้วมันมีไฟขึ้นใช่ไหมจากกระทะอ่ะห้ามเอาน้ำเทใส่เด็ดขาดนะครับเอาน้ำเทใส่นี่คือไฟพุ่งเลยนะวิธีที่ถูกต้องคือปิดแก๊สแล้วก็หาฝาอะไรที่มันครอบกระทะนั้นได้สนิทอ่ะครอบไปเลยนะครับเมื่อไฟไม่มีออกซิเจนเนี่ยมันก็ไม่สามารถลุกลามต่อได้นะครับเพราะว่าไฟต้องใช้ออกซิเจนในการแบบมันเป็นเชื้อเพลิงของไฟออกซิเจนนะครับเพราะถ้ามันไม่มีออกซิเจนมันก็เรียบร้อยตายไปห้ามเอาน้ำเทใส่เด็ดขาด ไปดูกันต่อ <coughs> อ่ะ ขาดโดนัทหนึ่งอันจะทำยังไง <laughs> เอ๊ะเหมือนอะไรขาดไปแต่น่าจะได้แหละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ้าวนี่มันรสโดนัทรสชาโคละ <laughs> พวกเจ้า อย่ามาเนียน แม้แต่โดนัทง่ายๆก็ทำไม่ได้ออกไปซะ อาจารย์แค่อันเดียวเองอะผมต้องการคุกบุ๊ก <laughs> ผมต้องการ <laughs> ทำไมอาจารย์ดุจังวะ หิว ผมต้องการคุกบุ๊กดูฝนตกโอ้ดราม่าเฉยดราม่า <laughs> ดราม่าเฉยเลย โอ้ย <laughs> อยู่ถึงเช้าไอ้พวกนี้ <laughs> มันไม่ทำงานทำการกันนะมันต้องการบุ๊ก ใจอ่อนไหมจาน เห็นถึง ความตั้งใจจริงของมันอาจารย์จะตอบแทนด้วย เอาไป3แผ่นพอแมปอะไรอ่ะ อ๋อแทนที่จะได้ทั้งเล่มได้แผนที่มาแทน แผนที่ไปทำอะไรอ่ะ การผจญภัย ครั้งใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วการผจญภัยเพื่อสูตรลับทางอาหาร ว้าว มากับฉันสีเขียวเราจะไปด้วยกัน และ Second Coming ไปคนเดียวแง่เลย อ๋อ ให้ใครไปคนเดียวอ่ะสีฟ้าไปคนเดียวเหรอ จะโหดขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหสีฟ้านี่สุดยอดนะกล้าไปคนเดียว ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนสีฟ้าเลยอ่ะ โอ้นี่ประเทศจีน อันนี้ไหนเนี่ยอันนี้อิตาลี น่าจะใช่โซนนี้ทุ่งข้าวเยอะๆอย่างนี้นี่น่าจะเป็น อเมริกาเหรอ อังกฤษเหรอ เมื่อกี้เห็นพุดดิ้งอยู่ นี่ก็ เอเชียแน่ๆน่าจะ เวียดนามจีนพวกนี้นะ ดูนี่นี่คือข้าว ในการจะทำข้าวนายต้องไปเกี่ยวข้าวแล้วมาตีตีตีมันอย่างเงี้ย ตีซะ สวัสดีอามิโก ฉันต้องการเรียนรู้คอแซงอะไรวะนะโคซอง โคซองไอ้ขนมอันนี้เรียกว่าอะไรนะ เอาจริงนะทำโดนัทช็อกโกแลตเพิ่มอีกอันหนึ่งยังจะง่ายกว่าต้องมาทำอย่างนี้ <laughs> แม่ อะไรปลา ทุกคนดูแบบเซียนมาก เฮ้ยอันนี้ villager ที่เป็นผู้หญิงเหรอเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย อันนี้ villager หัวล้าน <laughs> หัวล้านเหมือนป่าเลย ผมบาง พุดดิ้ง นี่ศาสตร์จีนการใช้กระทะผัด เราได้เรียนรู้วิธีการผัดมาจากประเทศจีนนะครับ ดั้งเดิมอาหารไทยเนี่ยไม่มีผัดแบบไฟแรงใช้กระทะอย่างนั้นนะ เราได้มาจากประเทศจีน Bye bye มาพร้อมความรู้และวัตถุดิบ เฮ้ยเราจะกลับมาเอา cookbook ได้อย่างแน่นอน <laughs> ว้าว โอเคทุกอย่างเตรียมพร้อม ครั้งนี้แหละ เราจะได้ cookbook เราจะได้ cookbook ดูวิธีการ Master Chef Master Chef Animation ทุกอย่างต้องพิถีพิถัน และลงตัวเป๊ะโอ้ นี่ก็เติมไวน์เข้าไป ส่วนผสมได้มาก อันนี้อะไรลาซานญ่ามีซูชิด้วย อันนี้อะไรวะเนี่ย ต้มยำกุ้ง เพราะนั้นอาหารเยอะมากนะเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นอย่าเพิ่งกินเราต้องใช้ cookbook ท่านอาจารย์จงมาดูสิ่งที่พวกข้าทำ นี่มัน MasterChef นี่หว่า เริ่มจากอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ทาโก้ ทาโก้ถือว่าเปรี้ยวมาก ชิ้นต่อมา คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่อันนี้พุดดิ้ง เยี่ยมมากอันนี้อะไรผัดไทย ผัดไทยซูชิ อะไร bubble tea นี่อะไรวะเนี่ยโอ้ นับเป็นไม่ทัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนที่เป็นคุกกี้แล้วข้างในเป็นไส้ ว้าว ท่านอาจารย์ชอบอาหารของเรา ใช่แล้วเพราะฉะนั้น บุกอันนี้จะเป็นของพวกเจ้าลูกศิษย์ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมีแต่หน้าปก จานไม่มีกระดาษข้างในเพราะอะไร ว้าว จริงๆแล้วสูตรอาหารมันก็คือ การที่พวกเจ้าได้ไปเรียนรู้ สิ่งต่างๆมานั่นเอง <laughs> กำลังซึ้งเลย <laughs> เอาละก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Animation vs Minecraft EP ที่ 32 ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ